เราจะเดินหน้าเข้าซองนะครับซองอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ หันหน้าเข้านะครับ นี่คือวิธีการเข้าซองนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ที่ผมสอนนักเรียนนะครับ ซองอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อครับนะครับ อ๋อครับผม นะครับ หมุนซ้ายสิครับ นะครับพอหมุนซ้ายปุ๊บ เราตั้งตรงกับซองครับ พอครับ นะครับแล้วใส่เกียร์เดินหน้าครับ จัดทรงนะครับเดินเข้าไปจัดทรงให้เข้าที่เข้าทาง นะครับ นะครับ เราสามารถเดินหน้าเข้าซองได้ง่ายๆครับ หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อรถกระจกรถตรงกับรถข้างๆค่ะ
นะครับผมโอเคครับสวยงามครับ